น้ำทะเลสีเขียวมรกตและหาดทรายที่ถูกโอบล้อมด้วยกำแพงหินปูนสีดำที่มียอดแหลมเป็นจำนวนมาก มีอายุกว่า 488 ล้านปี และยังเป็นพื้นที่ที่ถูกประกาศให้เป็นอุทยานธรณีโลก ที่นี่จึงเป็นอีกจุดหมายหลักหากคุณมาเที่ยวจังหวัดสตูล และต้องแวะมาให้ได้ครับ สำหรับที่นี่คือ ปราสาทหินพันยอดเกาะเขาใหญ่ จังหวัดสตูลครับ ปราสาทหินพันยอดของจังหวัดสตูล ตอนนี้เวลา 10:30 นะฮะ ซึ่งปกติเขานัด 9 โมงเนี่ยน้ำเต็มกำลังสวยเลยสำหรับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสตูลครับ ติดตามมันได้เลยนะครับ อ๋อเบือเปียกได้แล้ว ได้และตีนเปียกได้แล้ว
ลาแต่ตำลังได้อยู่เลย เอาตัวบ้าก่อนนะครับ
เอาเลยนะครับ
เอาตัวบะครับ
เอาโตะบะโอเค
ครับไปเลยฟอสซิลครับตรงนั้นตรงนี้จะไกลนิดนึง นั่งเรือประมาณ30 นาทีได้ตอนนี้น้ำมันเริ่มลงครับเพราะในปราสาทหินพันยอนั้นน้ำมันมาก
อ๋อนำมาข้ามไม่ได้ดิ
พอมันมา พอน้ำมากมันเข้าได้ครับแต่มันไม่ค่อยสวย
อ๋อ ต่อไปนำไม่มา
ใช่ครับ พอน้ำไม่มากมันมีที่ยืน
โอเค สำหรับปราสาทหินพันยอดเกาะเขาใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ อยู่ห่างจากฝั่งแค่ประมาณ 3-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับการลงเรือเราจะลงเรือที่อ่าวเตะบันนะครับ เป็นท่าเรือชุมชนที่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ และครั้งนี้นะครับ เราได้ซื้อทริปมาจากบังกีมทัวร์นะครับ ซึ่งเป็นคนจัดการทริปนี้ให้กับเรา และเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูว่าในทริปครึ่งวันนะครับ ปราสาทหินพันยอดเนี่ยเขาจะพาเราไปไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นั่งเรือมาประมาณ 30 นาทีครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ อ่าวโบ๊ะบะ เฮ้ย อ่าวโต๊ะบะ นี่อ่าวโต๊ะบะนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เขาบอกว่า เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดี๋ยวจะมีพาเราไปดูตั้งแต่แบบแนวหินแนวอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวให้น้องไกด์บอกแล้วกันว่าไปไหนยังไง แต่นี่คืออ่าวโต๊ะบะนะฮะ แล้ว นี่ครับกล้องแท้ นี่ครับที่นี่คืออ่าวโบ๊ะบะ เฮ้ย อ่าวโต๊ะบะ โต๊ะบะไม่ใช่โบ๊ะบะ นี่ครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำโพรมนู้น
คือที่มาที่นี่เขาจะพาไปดูตรงซาก ฟอสซิลนะฮะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับมีทางเดินมาที่นี่เตือนก่อนนะฮะต้องใส่รองเท้ามานะฮะถ้ามาเดินตีนเปล่าอ่ะมันจะทำให้คือตีนร้อนเพราะข้างล่างมันจะเป็นเราต้องไปเดินบนหินแล้วอากาศร้อนๆเงี้ยรับรองครับตีนพอม อ๋อ
เราด้านหลังก่อนก็ได้ครับเนาะ
ครับครับครับ
ให้จุดนี้ขึ้นมา
เราได้รูปเลย
ขึ้นไปไกลไหมไม่ไกลครับนิดเดียว ครับใช้เดียวเดียววันนี้ อันนี้เรามาจุด
บุญจิมจ้า
เรามาจุดที่16ก่อน อันนี้จุดแรกที่คืออ่าวโตบะ อ่าวโตบะเนาะ
เราอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับมันเราขึ้นไปเลยฟอสซิลด้านบนพอดีตัวนี้แต่การตรงนี้มันจะมีหัวใจด้วย
เนี่ยถ้าพูดถึงนะมันมีเยอะเลย ตั้งแต่นี่ยาวเลยครับท่าเรือนี้หาดปากบาลาท่าเรืออีล็อกจักแจ็คมายาวมาจนถึงมีสันหลังมังกรอาจการลิงผาปลดนี่น่าไปนะเติ้ลจะแตว
ตามรถนี่
อินตาหินยาวอ่าวตะโละบินแน่
ไม่ไปแล้ว ก็ไม่โดดกันนะ
โอ้โหนี่ถ้าไปหมดนะไม่หมดนะวันเดียวอ่ะ
วันเดียวไม่หมดครับ
วันเดียวไม่หมดฉะนั้นวันนี้เราจะไปจุดหลักๆก็คือ
16
เอาตาลุกกะละ
อ่าวโตบะตรงนี้คืออ่าวฟอสซิลนะอ่าวโตบะแล้วก็อ่าว
ตัวบ้า
หัวเซ
ตะโละกะละ
ใช่ครับแล้วก็ปราสาทหินพันยอด
พูดละก็จั่ว
แล้วก็ปราสาทหินพันยอดแล้วก็สันหลังมังกรบ่อเจ็ดลูก
ดูสิ
จุดที่
โอ้โยโด นี่ขนาดวันเดียวยังไม่หมดนะภูเขาลูกเนี้ย
ก็ไปขึ้นไปก้าวได้ก่อนนะ
ที่เขาใหญ่ฮะ
เขาใหญ่ อันนี้ครับฟอสซิลอยู่ด้านบน
นี่ฟอสซิลที่อยู่ด้านบน
ใช่ครับ
มีฟอสซิลพันนี้ฟอสซิลพันนี้ อ๋อ
เออ
ท่านก็กล้าเลยครับ การเป็นโลกะ เป็นที่เล่นครับแล้วก็มันเป็นหัวเป็นหินนะครับเป็น
เดินดีๆระวังราดนะลูก พอราดแล้วหม่ำเลยลูกเออ
ระวังราด
ระวังราดแล้วก็ระวังหม่ำ
สีดำไหมครับที่ว่าแบบ
ในพายกับในพายในจุดของฟอสซิล ในพายนี้เลยมันจะมีประมาณ12 13จุดแต่ที่เห็นชัดๆนะครับคือจุด1จุด10แล้วก็12ที่เห็นชัดๆ
อืม
แล้วก็จุดอื่นๆนะครับมันจะตัวแหลกๆแล้วก็มันจะขาดมันจะแตก ครับผม
คือผมบอกว่าเขาพาขึ้นมาดูฟอสซิลนะ แต่ผมไม่ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าถ้าผมถ่ายให้ดูหมดเดี๋ยววันหลังเขาจะไม่มาดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาดูเองแล้วกันนะครับเป็นยังไงเป็นที่ที่มาดูวิวก็สวยนะ
ใช่
นี่ถ้าโดดลงไปรับรองหัวแทกหินพลาดแม่น นี่ครับอันนี้คือวิวโอเค เสร็จแล้วไปตรงอื่นต่อ
ฝั่งนี้จะเป็นหัวใจแต่ตอนนี้ครับปิดแล้ว
อ๋อฝั่งหัวใจฝั่งโน้นแต่ว่าไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับไปไม่ได้แล้ว หัวใจยกใจครับ
ที่เขาบอกว่ามาถ่ายรูปเป็นหินหัวใจอยู่นั้นนะฮะผมเคยไปเมื่อนานมาละแต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วนะฮะมันอันตราย
มันเกิดรอยแยกระหว่างหัวใจและก็ทางเดินครับ
อ๋อเกิดรอยแยกระหว่างหัวใจต่างเดินแสดงว่า ใจสลายใจแตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวโบบะนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่อ่าวตะโลกกะโปะไม่ใช่ ตะโลกกะระนะฮะ
เหมือนแมงมุมทะเลทรายหรือเมื่อตกวนเข้าไปในเมื่อพอขึ้นมาจาก
คือนอกจากจะขึ้นไปดูแค่ ซากฟอสซิลนะฮะ บอกเลยว่าวิวตรงนี้ก็ work มากครับ แต่คือตอนน้ำลงนะฮะถ้าน้ำลงเนี่ยมันจะแห้งไปนะการเข้ามาตรงเนี้ยต้องจอดเรือข้างนอกแล้วก็เดินเข้ามา ลุยโคลนเข้ามาก็เลย มันจะมีเวลาที่มาในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกันนะฮะ มาได้เฉพาะตอนน้ำเต็มนะตอนน้ำแห้งก็คือต้องเดินเข้า แล้วตอนนี้นะฮะเรามาถึงอ่าวตะโละกะระนะฮะเป็นหาดทรายสีขาวๆนะฮะอยู่ใน อ้อมของหินสองข้างฮะ ซึ่งที่นี่นะฮะเขาจะพาเรามาแวะทานมื้อเที่ยงกันครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงพอดีครับผม เดี๋ยวเราทานมื้อเที่ยงตรงนี้เสร็จก็จะมีคิวกันต่อครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทานมื้อเที่ยงกันเรามาดูว่ามื้อเที่ยงเขามีอะไรบ้างครับ ตาได้ไหนเดี๋ยวตาอีปลัดนั่นตาบันเบื่อจ้ะ
อยากนอน ไปนอนซ้ำแล้วกัน
แม่นแล้วแม่นแล้วทีมงานกู เอ้ย อ๋อ ลูกแตงจีน
อ๋อ
ข้าวกล้อง อ๋อจัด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 
อ๋อบางวันหนังก็ใกล้ใกล้ตีนตะโกแล้วครับยืดไปตาม
อ๋อมีไอ้นี่กัน วุ้นดำน้ำเปล่า
เอาไปเอา เอาบางหนัง
แกงอะไรอ่ะมีไข่ดาว
ใกล้ดาวกับเครื่องแกง ไก่
เครื่องแกงไก่อ้อย
ไหนจะไหนจะไหน
โอ้โหแล้วนะฮะเราเสร็จแล้วเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปถึงปราสาทหินพันยอดกันแล้วครับ ปราสาทพันยอดตรงนี้มันก็จะแบบเดี๋ยวต้องพายเรือแคนูหรือเรือคายักเข้าไปนะฮะ เดี๋ยว แป๊บนึงตอนนี้พออิ่มแล้วทำอะไรไม่ถูก น้ำใสนะที่น้ำใส
น้ำมาน้ำขุนเลยเรื่อง น้ำไม้หรอกน้ำนักไม้นักน้ำ
ไม่ว่าจะ
โอ้ยป้อนนู้บ่ป้อนนู้ นั่นนั่นเด้ต้องมันเด้ต้องมันเด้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  ฮะดื้อ แล้วตอนนี้ไปสะพานหินเฮ้ยไม่ใช่ปราสาทหินปราสาทพันยอดนะฮะ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยนี่พอนั่งให้เพื่อนพาย
บางทางไอ้เน่งตาต้นนั่น
พอนั่งให้เพื่อนพายมาเราหดหัวเข่าไม่ได้เราเจ็บเข่าเลย
ยืดไปเลยบางยืด
อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปครับเดี๋ยวดูข้างหน้าเป็นยังไง
นี่ใช่ไหม
นี่ใช่ไหม
เออ
อ๋ออันนี้ที่เคยถล่มลงมา
ใช่ครับเมื่อก่อนมันอยู่ด้านบน
อ๋ออันนั้นมันรุดมาแล้ว
ใช่มันรุดมาครับ
ใครเอาไม้นั้นไปลุงแหนเลย
ไม่รู้ใครเอาไม้เอากันมันรุดมา
<laughs> นี่ครับการเข้าไปแต่เราต้องบอกก่อนนะครับตอนที่เราเข้ามาตอนนี้น้ำยังแห้งไม่เยอะนะฮะทำให้ข้างในเนี่ยมันยังเป็นแบบอะไรนะครับโอ้ยมีปลาด้วย
นี่รานี่ เหรอ
ปลาเสือปลาเสือ
นี่ครับนี่คือข้างในปราสาทพันยอดจังหวัดสตูลครับ มันจะมีรอยมีทรายเหลืองั้นครับเคยมาครั้งหนึ่งนะฮะเคยลอดมาทางช่องนี้ช่องไหนวะสักช่องนี่แหละ ออกมาป๊าบก็จะเป็นแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันแห้งไงครับมันก็จะเป็นชายหาดที่ไอ้นี่กว่า นี่ครับนี่ดูเลยคือลักษณะนะฮะเนี่ยสังเกตดู หินมันจะเป็นแบบรูปร่างลักษณะหน้าตา แปลกๆหน่อยคือมันจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยเนี่ยเคยเข้าทางนี้ ที่ต้นออกตะเกีย นี่แต่วันนี้คือน้ำมันยังเต็มอยู่นะครับ
เดี๋ยวเข้าไปเรียนด้านในดูก่อนนะครับออกได้ไหม
นี่ ด้านในไหน
ในนี้
ได้เอาพาเข้าเวียนด้านในกันเอากันแล่นี่น้องบอกพาเข้าไปเวียนด้านในด้วย
น้ำลงใช่ไหมน้อง
น้ำลงครับ
น้ำลงและน้ำขึ้นก็รีบตัก
ดังไอ้เน่งตะบัง
เดี๋ยวเลยนั่งไงครับ เฮ้ยทำไมเราไม่ปาควายมาวะ
โอ้
จริงควายฉายเราก็ได้จริง
น้องมีไปใช้ไหม
มืดมีแต่ควายตัวสับแล้ว
โอ้
อุ้ยมีในถ้ำนี้ด้วยเดี๋ยวเอาไฟฉายก่อน ดีนะ โหมันช่วยได้แค่นี้เอง
น้อยบางพอย
ไหนเอาไหนอ่ะมันไม่เห็นนะมันได้แค่นี้เอง
ตอนนี้น้ำเยอะเลย
นี่ทางนี้ก็สวยนะ โอ้โห พลัดได้จะไก่แถวนี้น่าจะไม่ลึก
จาก
อ๋อ
ถ้าเป็นคืนป้ายยากแล้วนะ
นี่ครับนี่ตรงออกมาปากถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใหม่เพราะตะกี้เรายังไม่ได้แวะข้างใน ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่ต้องห่วงว่าผมจะเหนื่อยนะคนพายอย่างเดียวครับเหนื่อยผมนั่งอย่างเดียว อุ้ย อย่าลุกลิกนะครับอย่าลุกลิก ออกมาแล้วนะครับจากฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปเข้าใหม่จากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็คือมาเพื่อ พายเรือเข้าถ้ำอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปหาสาระนะครับอยาก เอาไหมเรามาเข้ากันใหม่นะครับ สวย
ไหน
และนี่คือข้างในนะฮะ ตรงพื้นก็จะมีพื้นทราย แล้วก็มีหินอยู่บ้างนะฮะ อุ้ยอุ้ย สิ่งที่ควรระวังคือระวังเบลนครับ นี่ เขาบอกว่า ดูจากลักษณะก้อนหินสิครับมันจะมีรูปทรงที่ว่า คล้ายๆกันหมดเลยนะในถ้ำ แล้วที่เป็นยอดเป็นยอดเป็นยอดนั่นก็อาจจะเป็นที่มาคำว่าปราสาทพันยอดก็ได้ครับ นี่ สวยครับ แต่ที่นี่นะครับสังเกตดูนะครับหอยตีเตบมีน้อยนะฮะ <laughs>
มันเป็นไร
มันเป็นระเหยเพครับ
เราให้
ครับที่เขาเรียกว่าความสวยงามของทะเลสตูลที่นี่ปราสาทพันยอด ปราสาทหินพันยอด ปราสาทหินพันยอด อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเปตรา จังหวัดสตูลครับ และสิ่งสำคัญนะครับมาที่นี่แล้วนะครับตอนที่ลงเรืออย่าไปเถียงไกด์เขานะครับจำเป็นต้องใส่ชูชีพนะฮะเพราะว่าน้ำแถวนี้ถึงคุณจะว่ายน้ำเป็นแต่มันก็เป็นกฎนะฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ชูชีพอ่ะน้องก็จะโดนทำโทษถึงขนาดว่า โดนห้าม รับลูกค้าห้ามขับเรือรับลูกค้าที่นี่เลยครับโดนแบนออกจากกลุ่มอันนี้คือเราต้องเชื่อฟังไกด์เขานะครับ สมใจเรามีอะไรจะให้ดู อะไรจะไกด์
จระเข้กว่านะจระเข้กว่า
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวคอยรอดูช็อตเด็ดนะครับช็อตนี้คือช็อตเด็ดครับ รอแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเราไปนี่ต่อน้อง
ไปสันหลังมังกรครับผม
สันหลังมังกรครับผม เดี๋ยวจะพาไปสันหลังมังกรนะแต่ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าตอนนี้จะเห็นสันหลังมังกรหรือยังอันนี้ไม่ได้ผิดที่ทัวร์ครับผิดที่เรา คือเรา วันนี้เราไปสันหลังมังกรมาเยอะมากแล้วเราก็เลยแค่ไปดูว่ามันเจอไหมถ้าไม่เจอเราก็ไม่รอครับเพราะว่าน้ำมันยังลงยังไม่สุด เดี๋ยวไปลุ้นครับ อันนี้คือ
อันนี้คือหน้าผาบนนี่ คือมีประวัติมาคือมีชาวประมงก็กินน้ำชาที่หมู่บ้านนี้ครับแล้วก็เขากินแล้วก็จะกินนี่ครับติดนี่เยอะเจ้าของร้านก็เลยท้ายก็ขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมา เจ้าไอ คนที่กินน้ำชาเขาก็เลยรับคำท้าแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมาครับแต่เขาขอสองอย่างก็คือเป็น ใบจาก พามาดับต่อเป็น เหมือนปีก แล้วก็อีกอย่างคือมีดอันเล็กๆแล้วก็ เอาไปแล้วก็ทางขึ้นนะครับมันเป็นต้นไม้เยอะก็เลยเอาไปตัด แล้วเขาขึ้นไปแล้วร่อนลงมาครับ ไปตรงอีกอ่าวหนึ่งอีกอ่าวหนึ่งเขาจะเรียกว่าอ่าวตาโลซีละ คือลงมานั่งขัดสมาธิอยู่ครับแล้วเขาก็รอดแล้วก็ปนี่ไปเลย
อ๋อไม่ได้ตาย
ไม่ตายครับรอด มันเป็นประวัติเราต่อกันมาครับ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วนี่สันหลังมังกรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็ สันหลังมังกรอยู่ตรงนี้ครับแต่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเห็นตอนนี้เพราะน้ำยังไม่ลง
ไม่สันหลังมังกรมันอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้น้ำมันยังไม่ลงนะครับมันก็เลยไม่เห็น
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เพราะว่าเรารีบเอง
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหินตาหินยาย
หินตาหินยายโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หินตาหินยาย
ครับผม
โลมาโลมา
เอาโลมาข้ามเหรอ
มาเข้าในครอบเลย
โลปีอย่างเดียวนี่
มาอยู่เรื่องอะไร
โลปี
มีโลมาเข้ามานะฮะ
ว่า
โลมาเข้ามาในคลองเลย โอ้โหโกโปรส่องไม่เห็นเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งผมว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่ นี่ขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมลูก ถึงฝั่งแล้วนะครับสำหรับทริป อะไรแล้ววะปราสาทพันยอด
ปราสาทหินพันยอด
นะครับอ่ะยังไงขอขอบคุณทีมงานบังกีมด้วยนะครับที่จัดการตรงนี้ให้เนี่ยดูลิงก์ข้างล่างได้เลย สำหรับวันนี้นะครับจบทริปสตูลเดี๋ยวเราจะกลับไปตรังพรุ่งนี้ทำงานกันต่อ และเดี๋ยวอยากรู้ว่าโอกาสหน้าเราจะพาไปไหนกันต่อ รอติดตามชม ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย